ยินดีต้อนรับสู่ Zoho Creator ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้คุณสร้างและบริหารจัดการแอปพลิเคชันทางธุรกิจของคุณสำหรับงานเฉพาะด้านเช่นสำหรับงานด้านการขาย การตลาด ระบบสำนักงานอัตโนมัติ การทำงานร่วมกันและอื่น ๆ อีกมากมาย Zoho Creator เป็นระบบที่ให้บริการบนระบบคลาวด์นั่นคือคุณสามารถจัดเก็บข้อมูลทางธุรกิจได้แบบออนไลน์ และสามารถเข้าใช้งานได้จากทุกที่ทุกเวลาเหมือนกับอีเมลของคุณ มาดูว่า Zoho Creator ช่วยขจัดปัญหาธุรกิจของคุณได้อย่างไรกับ 3 ปัญหาหลักคือ 1. การจัดเก็บข้อมูล 2. การวิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำรายงาน และ 3. การนำข้อมูลมาใช้งานร่วมกัน Zoho Creator จะช่วยขจัดปัญหาทางธุรกิจเหล่านี้ทั้งหมดได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนให้กระเป๋าฉีกอีกต่อไป ลองมาดูกันว่า Zoho Creator เป็นอย่างไร แอปพลิเคชันหลักของ Zoho Creator เปรียบเสมือนกับจิ๊กซอว์ที่ให้คุณสามารถสร้างแบบฟอร์ม เรียกดูข้อมูลรายงานและอื่น ๆ ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มให้กับธุรกิจของคุณได้อย่างสมบูรณ์ คุณสามารถออกแบบตารางได้ง่ายๆจาก Form Builder เพียงแค่ลากและวาง Zoho Creator ยังรองรับประเภทของการใส่ข้อมูลได้มากถึง 20 ชนิด หากคุณต้องการสร้างประเภทการใส่ข้อมูลลงในแบบฟอร์ม เพียงลากประเภทข้อมูลที่คุณต้องการมายังบริเวณที่ว่างทางด้านขวา ก็สามารถสร้างตารางได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว จากนั้นแค่ตั้งชื่อข้อมูลและตั้งค่าลักษณะให้กับประเภทข้อมูล เพียงเท่านี้คุณก็มีฟอร์มที่พร้อมใช้งานได้ทันที หากต้องการใส่ข้อมูลลงในแบบฟอร์ม เพียงคุณเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน และกรอกข้อมูลลงไป หรือหากคุณต้องการเรียกดูข้อมูลที่บันทึกไว้ เพียงคลิกไปที่ View คุณก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดทุกๆ แบบฟอร์มที่คุณได้สร้างขึ้น การแสดงผลจะถูกตั้งค่าแบบมาตรฐานโดยอัตโนมัติ หรือคุณสามารถตั้งค่าลักษณะการแสดงผลได้เองตามต้องการ ทั้งแบบ list รายการ แบบ Spreadsheet แบบสรุป แบบตารางวันที่ หรือในรูปแบบอื่นที่เหมาะกับการใช้งานให้ได้มากที่สุด เพราะการจัดเก็บข้อมูลเป็นส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งทางธุรกิจ ถัดมาเป็นส่วนของการนำข้อมูลที่จัดเก็บไว้มาวิเคราะห์ และจัดทำรายงาน อาจฟังดูยุ่งยากซับซ้อน แต่ไม่เลย Zoho Creator Report สามารถจัดการงานที่ซับซ้อนนี้ได้เพียงอึดใจเดียว มันสามารถวิเคราะห์ และแสดงผลข้อมูลที่คุณต้องการในรูปแบบที่ดูง่ายและน่าสนใจ โดยการแสดงผลเป็นกราฟ และชาร์ตต่างๆ ของธุรกิจเหล่านี้ทั้งหมดได้ ลองคิดดูหากแอปพลิเคชันทางธุรกิจของคุณไม่มี Workflow ไม่มีกฎระเบียบของบริษัท ไม่มีกำหนดตารางเวลา และไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้ แต่ Zoho Creator ช่วยคุณได้ โดยคุณสามารถเขียนสคริปต์เพิ่มเติมลงไป เพื่อปรับแต่งแอปพลิเคชันให้ใช้งานง่ายและสะดวก เพียงลากประเภทข้อมูลที่คุณต้องการ และเขียนสคริปต์เพิ่มลงไป เท่านี้คุณก็จะได้แอปพลิเคชันที่ฉลาดและยอดเยี่ยมตามที่คุณต้องการ นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกสีได้ตามต้องการ แถมด้วย 6 Layout และอีก 15 ธีมตามสไตล์ของคุณ เท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับใช้งานสู่โลกภายนอก และตอนนี้แบบฟอร์มของคุณก็พร้อม เรียกดูข้อมูลก็พร้อม วิเคราะห์การรายงานก็พร้อม กฎระเบียบของบริษัทก็พร้อม ปรับแต่งได้ตามต้องการก็พร้อม ประหยัดเงินก็มีพร้อม และการนำข้อมูลมาใช้งานร่วมกัน ซึ่งเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ไม่ว่าเพื่อนร่วมงานของคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่อาคารสำนักงานเดียวกัน หรืออยู่ส่วนไหนของโลก ด้วย Zoho Creator ทุกคนก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างง่ายดาย แค่ระบุอีเมลของผู้ที่เราต้องการแชร์แอปพลิเคชันนี้ลงไป แล้วกดแชร์ อีเมลเชิญจะถูกส่งไป เท่านี้เพื่อนร่วมงานของคุณก็จะสามารถทำงานในแบบฟอร์มที่คุณสร้างขึ้นได้ แล้วตอนนี้คุณจะรออะไรอยู่อีกล่ะ